คะอยากได้ไหมพรมเด็กสเวตเตอร์เด็กอะไรอย่างนี้แจ็คเก็ตกันหนาวบางคนมาหางานแบบว่ามีแนวแบบติดลบไหมไปลุยหิมะอะไรอย่างเงี้ยลูกค้านะคะค่อนข้างเยอะเลย เนาะคอมเมนต์มาเมื่อเช้าเยอะมากลูกค้าวันนี้เดี๋ยวพลอยมาเปิดย้ำให้ดูอีกหนึ่งงานเป็นงานเอ่อรวมเสื้อผ้าเด็กฤดูหนาวตัวราคาถูกนะ นะคะโปรประจำเดือนยังเออตอนนี้พี่อลิสาตอนนี้หนูยังต่อโปรบางรายการให้อยู่เลยค่ะพี่นะคะเจ้านายเลือกไม่ถูกเลือกทำโปรไม่ถูกตอนนี้เลยยังยังยังเป็นโปรเดิมอยู่นะคะตัวบางตัวที่ยังต่อโปรจากตุลาแล้วยังมีของอยู่นะคะพี่ก็ยังสามารถออเดอร์ได้นะคะลูกค้าค่ะเออพี่รัชดาอะไรวะอิทธิฤทธิ์อิทธิฤทธิ์เครื่องสำอางล้วนๆเลยแม่อิทธิฤทธิ์เครื่องสำอางล้วนๆเลยอะตัวนี้รุ่นถูกลูกค้าเริ่มเลยวันนี้มาแบบรวดเร็วมาก เพราะว่ายังมีหลายงานเนาะที่ที่ตั้งใจเอามาโชว์ให้พี่ๆดูตอนเช้านี้แต่ว่าตอนนี้รอบส่งลูกค้าขาจะได้เป็นรอบส่งออกวันจันทร์นะลูกค้าวันนี้ถ้าจะ ซี เอฟ หรือดู
น่ารักมาก
หรือสั่งออเดอร์ตัวไหนได้ออเดอร์ไว้ก่อนเลยเพราะอย่างตัวเด็กตัวนี้ก็ออกเรื่อยๆเลยค่ะมันเป็นงานรวมพี่รวมเสื้อแจ็คเก็ตเนาะเนี่ยแจ็คเก็ตกันหนาวบุนวมแบบนี้นะคะสเวตเตอร์แบบนี้ลูกค้ากันหนาวเด็กกันหนาวเด็กของผู้ใหญ่ก็ยังมีอีกหลายตัวนะของผู้ใหญ่มีอีกหลายตัวแจ็คเก็ตกันหนาวงานฟีดขนแกะยังมีนะคะพี่เผื่อใครแบบอยากขายงานหัวหัวแจ็คเก็ตผู้ใหญ่ feel แบบไปเกาหลีไปญี่ปุ่นไปเที่ยวไปลุยหิมะนะคะยังมีอยู่แต่ว่ามาอัปเดตให้ก่อน P เอ่อ พี ดี แอล เจ็ดสิบสอง Blue แอล เจ็ดสิบสอง ตอนนี้โซเอาหมดแล้วนะแม่นะพวกงานไหมพรมลวดลายไหมพรมการ์ตูนนะคะตอนนี้ของหมดลูกค้า มีคัดแบรนด์ไหมคะตอนนี้ยังไม่มีคัดแบรนด์ค่ะพี่แต่ว่าอ๋อหนูมีแนะนำได้นะกระสอบญี่ปุ่นลูกค้าจริงๆกระสอบญี่ปุ่นไม่ต้องเป็นคัดแบรนด์ล้วนอ่ะก็แทบจะเป็นแบรนด์อ๋อครึ่งๆแล้วแม่แบรนด์ก็เกือบจะทั้งหมดอยู่แล้วนะคะพี่เปิดเป็นกระสอบญี่ปุ่นได้เลย เค ดับเบิลยู อี สามศูนย์สี่ พี่สาวทักขอดูรีวิวได้นะเพราะปกติงานญี่ปุ่นนะคะแบรนด์เขาจะออกค่อนข้างเยอะเลยค่อนข้างเยอะมากๆถ้างานญี่ปุ่นน่ะร้อยกิโลแค่ สี่พันเก้าร้อย ลูกค้า สี่พันเก้าร้อย แนะนำได้สองรุ่นเลยนะฟีดเด็กก็ได้แจ็คเก็ตฟีดพวกผ้าฟีดอะค่ะพวกงานแบรนด์พวก Uniqlo Gap Kith อะไรเงี้ยคือเขาจะออกเยอะมากลูกค้านะคะแนะนำแม่งานญี่ปุ่นก็ได้ไม่ต้องเป็นคัดแบรนด์ล้วนแต่แบบลุ้นได้เยอะงานญี่ปุ่นเลยลุ้นงานญี่ปุ่นได้เลยส่วนตัวนี้งานพันเก้า ว้าวน่ารักนะ
ใช่
น่ารักนะเป็นแฟชั่นแบบนี้พี่แล้วพวกงานหางผ้า
น่ารัก
ใช่จะมีกางเกงด้วย ตัวนี้จะปนกางเกงด้วยแจ็คเก็ตกันหนาวนะสเวตเตอร์นะ อย่างเงี้ย เสื้อกั๊ก จะออกแนวผ้าแบบทำราคานิดนึง งานหางผ้าบางรุ่นนี้จะไม่ออกเลยลูกค้า แนะนำเลยค่ะ แนะนำเลยตัวที่น้องเพิ่งถ่ายก้อนลงหน้าเพจใช่ไหมเพิ่งไปเช็คสต็อกในโกดังเนาะแม่เนาะตอนนี้เหลือแค่หลักไม่กี่สิบลูกแล้วสำหรับงานพันเก้านะคะ งานพันเก้านะอุ้ยวันนี้วันนี้เช้านี้ลูกค้างานกันหนาวพลอยออกดีมากเลยอะ่ะเมื่อเช้านี้แอบไปนั่งเคลียร์แชทลูกค้าเนาะเคลียร์ออเดอร์ลูกค้าใน Facebook ใน ไลน์ แม่ค่ะวันนี้ออเดอร์มาเรื่อยๆเลยนะออเดอร์มาได้เรื่อยๆเลยลูกค้าวันนี้เปิดคริสต์มาสไหมวันนี้แม่อยากดูคริสต์มาสไหมคริสต์มาสตอนนี้หนูเหลือ ยู เอส แค่ร้อยเดียวแล้วนะลูกค้าหนูเหลืองาน ยู เอส แค่ร้อยเดียวคือเอาง่ายๆเบ็ดเสร็จตอนนี้หนูเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบลูกแล้ว ยู เค ยู เอส ลูกค้านะคะ ยู เค ยู เอส ทั้งสองรุ่นเลยไหมพรมคริสต์มาสหนูเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบลูกแล้วแม่นะคะถ้าอยากดูเดี๋ยวพลอยเอาตัว ยู เอส มาเปิดให้ดูดีกว่าเดี๋ยวเอา ยู เอส มาเปิดให้ดูดีกว่าซิปหน้าผู้ใหญ่มีไหมเป็นแนวแจ็คเก็ตกันหนาวใช่ไหมคะพี่มีนะ เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสอง เอ่อ Ghost ดับเบิลยู ศูนย์ห้า เล่นได้ทั้งสองรุ่นเลย เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสอง นะคะจะเป็นตัวรวมที่ตัวรวมผ้าเลยก็คืออาจจะออกทั้งแจ็คเก็ตซิปหน้าผ้าล่มผ้าคอตตอนประมาณนี้ค่ะ สามพันห้าร้อย บาทลูกค้า สามพันห้าร้อย นะคะอยากดูตัวไหนบอกนะแม่แต่ว่าเอ้ย เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสอง เราเอามาปะวะพี่ลืม ยังใช่ปะยังยังโอเคนะคะรีวิวส่งฟรีใช่ค่ะพี่วันนี้มา sample sample ให้ sample sample งานให้ใครอยากออเดอร์จะได้รีบเลยรีบเลยรีบเลยลูกค้าใช่ความจีนอ่ะแม่จีนอ่ะสีสันเขาฉูดฉาดมากนะคะเขาแต่งตัวเก่งมากเลยเพิ่งกลับจากจีนกันมาเมื่อวานนี้ใครได้ทันดูไลฟ์สด
ความสีแบบว่าโอ้
เมื่อวานพาไปไลฟ์สดที่จีนกันลูกค้า นะไปหาโรงงานมาเพิ่มแม่ตอนนี้ของหนูหมดเกลี้ยงเลยอ่ะไหมพรมสเวตเตอร์จีนเนาะสเวตเตอร์ลวดลายอะไรเงี้ยหมดเกลี้ยงเลยลูกค้าตอนนี้เหลือติดสต็อกแค่ไม่กี่รายการแล้วอ่ะที่เป็นงานหนาวถ้างานเด็กรุ่นนี้เอ่ออยู่ที่ประมาณเก้าสิบตัวถึงร้อยตัวค่ะพี่เก้าสิบชิ้นถึงหนึ่งร้อยชิ้นนะมันจะออกแบบแม่จริงๆของดำดำสนิทเลยนะมันดำสนิทเลยแต่ว่าไฟแสงมันมันจ้านิดนึงนะคะออกออกงานค่อนข้างหัวเลยนะมันจะเป็นจำนวนชิ้นที่ เนี่ยแม่ทำราคาได้เลยอ่ะแม่ทำราคาได้เลยไปงานติดลบขายเป็นงานติดลบไปเมืองนอกได้เลยเสื้อคงเสื้อโค้ทสเวตเตอร์เสื้อกางเกงอะไรเงี้ยทำได้เลยลูกค้ารับรีวิวอ่ะเดี๋ยวหนูทำรหัสให้นะพี่นะเดี๋ยวหนูทำรหัสให้ ซี เอฟ นะคะลูกรีวิวหนูส่งฟรีให้หรือว่าใครดูแล้วอยากได้ลูกใหม่เอาได้เลยมาไวนิดนึงแม่มาไวนิดนึงวันนี้ถ้าใครจะมาเอาหน้าร้านมาได้เลยเพราะว่าวันนี้ลูกค้ามาตั้งแต่แปดโมงครึ่งมีลูกค้ามาตั้งแต่เช้าเลยเช้ามารอเอาของเพราะว่า จะขายออกงานด้วยเนาะงานลอยกระทงงานหน้าหนาวอออกบูธใช้ด่วนวันนี้มาเอาหน้าร้านได้เลยค่ะลูกค้านะคะมาหน้าร้านได้เลยอ่ะรหัส ซี เอฟ ก้อนรีวิวครับน้องมอส
หน้าเจฟก็รีวิวกอไก่ศูนย์สามครับ
กอไก่ศูนย์สามค่ะพี่นะคะ
ลูกใหม่กอไก่ศูนย์สี่ครับ
นะ ก้อนรีวิวกอศูนย์สามแม่กอไก่ศูนย์สามกางเกงสเวตเตอร์มีไหมตอนนี้น่าจะเหลือแต่งานญี่ปุ่นค่ะพี่จ๊อบแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบงานสวยอ่ะแม่รอแม่รอแพนด้าก็ได้นะแพนด้าน่าจะอีกประมาณสอง
พี่แฟด
week นะคะน่าจะอีกประมาณสอง week เนี่ยมันออกชามัวของเด็กด้วยนะลูกค้าจะ spoil ไปเจองานชามัวที่โรงงานใหม่เยอะมากนะคะเยอะมากชามัวผู้ใหญ่นะยีนบุขนเบสบอลเจอมาเยอะมากเลย
โซเอาครับลูกรีวิว
ลูกรีวิวไปแล้วแต่ถ้าใครจะเอาก้อนใหม่พันเก้าเอาก้อนใหม่พันเก้านะลูกค้านะเอาก้อนใหม่พันเก้าพิมพ์กอไก่ศูนย์สี่ได้เลยค่าจัดส่งเอาจริงๆก็ไม่เกินสามร้อยบาทลูกค้าภาคกลางสองร้อยค่ะเหนืออีสานสองร้อยสามสิบแล้วก็ภาคใต้สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทพี่นะคะตีให้คร่าวๆเลยพลอยบวกกลมๆให้เผื่อใครอยากคิดคร่าวๆตีเลยค่าส่งไม่เกินสามร้อยบาทต่อหนึ่งลูกแม่ขาเนี่ยอาจจะมีตัวตำหนิมีนะมีมีอยู่มีอยู่แบบตัวตำหนิต้องเก็บเก็บได้เก็บขุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแม่มีอยู่บ้างนะมีอยู่บ้างแต่งานก็น่ารักเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยพันเก้าก็ไก่ศูนย์สี่ได้เลยนะคะอันนี้รหัส Panda ซี
นี่ โอ้ยตัวนี้
ดับเบิลยู ศูนย์สอง เนาะแม่เนาะ ซี ดับเบิลยู ศูนย์สอง สนใจไหมพรมตัวยาวค่ะพี่สาวงานจัดเซ็ตเมื่อวานนี้ยังยังมีอยู่เนาะหนูเห็นอยู่เหลืออยู่ประมาณแค่ประมาณสิบเซตสุดท้ายนะคะพี่ค่ะสิบเซตสุดท้ายนะงานไหมพรมตัวยาวเมื่อวานนี้ที่ลงเอ่อรูปภาพไปให้ ซี เอฟ ได้นะคะลูกค้าค่ะยังเปิด ซี เอฟ อยู่หนูเหลือแค่ประมาณสิบเซตสุดท้ายลูกค้าเอ่อ เซตละสามร้อยบาทเท่านั้นตีฟูให้พร้อมเลยแม่ตีฟูให้พร้อมเลยนะคะเซตละสามร้อยบาทพี่สาว เรา เหมือนหนูสร้างของวันใหม่แล้วใช่ไหมหนูไม่ได้ดึงรหัสของเมื่อวานใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
หนูดูซิว่ามันเหลือเท่าไหร่ พี หนึ่งร้อยเมื่อวานเนี้ย พี หนึ่งร้อย เดี๋ยวหนูทำรหัสให้สำหรับพี่ที่อยากจะ ซี เอฟ วันนี้มันเหลือแค่สิบ สิบเซตสุดท้ายนะรู้สึกว่าเหลือแค่นี้เลยงานเด็กรุ่นนี้แม่พันเก้าค่ะพี่กอไก่ศูนย์สี่
เช็คในช้อนด้วยนะ
นะคะตอนนี้ถ้ารอบส่งออกต่างจังหวัดหนูจะได้วันจันทร์นะคะพี่ค่ะพรุ่งนี้ขนส่งปิดรับของหนึ่งวันค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาเอาเข้าซอส ยังไม่ได้เอาเข้าซอสเปิดเกมเราต้องดูตรงนี้
เอ่อหนูเปิดส่งอีกทีวันจันทร์เลยถ้าใครเร่งเร่งใช้รีบใช้จริงๆมาเอาหน้าร้านได้หรือว่าบุ๊กเป็นขนส่งห้องเต้ก็ได้นะแม่ช่วงนี้เขาจะ
ตั้งแต่ไหน รู้แต่ที่เมื่อวานใช่ปะ
เร่งส่งของให้ค่อนข้างไวค่ะพี่บู แอล เจ็ดสิบสอง ตอนนี้ของหมดนะคะพี่ขาถ้าเป็นแนวพวกไหมพรมลวดลายอะไรเงี้ยตอนนี้หนูจะเหลือแต่เสื้อกั๊กเลย
แล้วทีนี้ก็ เหลือสิบสามเซต
สิบสามเซตโอเค นะคะถ้าใครสนใจตัวตัวยาวนะตัวยาวสิบสามเซตเนาะ
ประมาณสามสามครับ
พอพานสามสิบสามมาได้เลยนะคะพี่งานจัดเซตนะเซตละ
มอส มอสต้องสร้าง
สามสิบตัว
สร้างใหม่
สร้างใหม่ยัง
มันต้องไปเอาอันเมื่อกี้อันเข้าเข้าคอร์ส
เออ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 นะคะ พอพันสามสามมาได้เลยลูกค้า ถ้าอันนี้งานเด็ก นะคะกอไก่ศูนย์สี่ค่ะพี่ งานเด็กนะพันเก้ากอไก่ศูนย์สี่มาได้เลย ค่าส่งนนทบุรีเท่าไหร่ สี่สิบห้าโลสองร้อยบาทค่ะพี่ แต่ถ้าพี่สาวซื้อหลาย ๆ ลูกนะ ซื้อสักประมาณแบบ สามสี่ ลูกอะไรเงี้ย หนูดูเป็นรถลาลามูฟด่วนให้เลยลูกค้า เพราะว่าเออจะได้คุ้มค่าส่งเนาะ ปกติค่าขนส่ง